สวัสดีครับสวนสมสิน คลิปนี้ผมจะมาพูดแนวทางการทำสวนของผมนะครับ อันนี้เป็นสวนเล็กๆนะครับหน้าบ้านพักนะครับ ที่จริงตอนนี้ผมก็ไปซื้อที่ไว้แล้วนะครับประมาณ3ไร่เดี๋ยวเอาไว้ทำบ้านแล้วก็ทำเกษตร พื้นที่ตรงเนี้ย ผมก็จะปลูก พวกไม้ผลนะครับ พอไม้ผลอันไหนที่มันไปได้เนี่ยผมก็จะ ไปทำที่สวนใหญ่นะครับ อันนี้ปลูกไว้ถือว่าเยอะนะครับมีเช่น ถ้าใครตามคลิปเก่าๆนะครับจะมีตรงนี้ก็เป็นโรงเมลอนนะครับ โรงเมลอนเป็นทำจากไม้ไผ่ก็พังไปละ เมลอนก็ ชอบนะครับที่จริงชอบนะแต่ว่าการตลาดเนี่ยมันไปไม่ได้ จากเมลอนมาก็ มาเป็นองุ่น องุ่นนี่ก็ตลาดโอเคเลยนะครับน่าปลูกนะครับ แล้วก็มะละกอฮอลแลนด์ อันนี้ปลูกยากมากนะครับไม่รอดนะครับ ตอนนี้หลักๆก็มี องุ่นนะครับแล้วก็ ต้นฝรั่งนะครับนี่ แนวทางการทำสวนของผมเนี่ย ต้นฝรั่งเนี่ยผมจะซื้อเป็นสายพันธุ์มาครับทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ7สายพันธุ์ แค่เห็นเล็กๆนี่นะครับ7สายพันธุ์นะครับนี่ ปลูกกระจัดกระจาย เช่นต้นนี้ก็เป็น ซุยมี่ ผมจะมาปลูกประมาณ1ปีนะครับเพื่อคัดสายพันธุ์นะครับ คือถ้าเป็นพวก ในกลุ่มเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะบอกหมดนะครับว่าพันธุ์ไหนอร่อย คือเรียกง่ายๆเขาขายพันธุ์ไหนเขาก็บอกอร่อยพันธุ์นั้นนะครับ อันนี้มาคัดสายพันธุ์ประมาณ1ปี มันมีนะครับมีสายพันธุ์ที่ไม่ผ่านนะครับ พอ1ปีเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้ว่า มันอร่อยเขาสามารถไปต่อได้ ผมก็จะขยายไปทางโน้นนะครับนี่ ทางโน้นนะครับนี่ ตอนนี้ขยายไป ก็เยอะอยู่นะครับ นี่มาดู อันนี้เหลือค้างต้นนะครับ ตอนนี้ก็เก็บขายไปหมดละ ปีแรกก็ได้ขายเลยนะครับอันนี้เป็นซุยมี่นะครับนี่ ซุยมี่นี่ก็ ซื้อมา2ต้นเกือบไม่รอดนะครับไม่รอดนี่ก็คือ ตอนชิมผลเขาเนี่ยถือว่าอร่อยอร่อยมาก แต่พอไปเจอไส้ขาวอีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ย ผมมีความคิดว่า จะฟันเขาทิ้งนะครับเปลี่ยนเป็นไส้ขาวพันธุ์นั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเอา ลูกที่ค้างต้นเนี่ยเอาไปฝากเขานะครับแล้วก็นั่งกินกับเขา มีแต่คนชมว่าพันธุ์นี้อร่อย เขาก็เลยยังรอดอยู่นะครับแต่คงไม่ขยายพันธุ์เพิ่ม เพราะว่าไส้ขาวผมมีอีกพันธุ์นึงที่อร่อยกว่า ส่วนต้นนี้นี่ต้นนี้จะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ลูกนี้นะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์ เดี๋ยวนะ โอ้ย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  เป็นพันธุ์หงจ้วนสือนะครับนี่ ผมกินแล้วก็ ไม่ประทับใจนะครับ เม็ดเยอะนะครับแต่ว่ารสชาตินี้เหมือนไม่ประทับใจนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นนะครับนี่ ต้นนี้นี่ถือว่าซื้อมาแพงที่สุดในสวนนะครับ ประมาณ500-600มั้ง นี่ครับ หงจ้นสือนะครับเป็น ลูกแนวหยดน้ำ เขาจะมีทรงกลมแล้วก็หยดน้ำ นี่ครับกำลังเปลี่ยนสายพันธุ์นี่ ครับ มาดูต้นนี้นี่ต้นนี้นี่คือ ซื้อมาแล้วก็โตช้าที่สุดนะครับตอนแรกนึกว่าไม่รอดแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นไอ้อะไรนะ รากปมหรือเปล่าก็ไม่ค่อยได้สนใจเขานะครับ ตัวนี้เป็นเฟิ่นหงมี่ ต้นอื่นเขาได้ขายไปหมดแล้วนะครับ <laughs> ต้นนี้กำลังออกลูก อันนี้ ไส้ขาวได้เป็นนางเอกของสวนเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นไส้แดง คืองี้ครับแนวทางการทำสวนของผมเนี่ย ต้นฝรั่งนี่ยอมรับนะครับว่า ไส้แดงอ่ะมันแพง ผมก็จะซื้อมาแค่ถ้าต้นถูกๆเนี่ยซื้อมาสัก 2-3 ต้นนะครับ ถ้าต้นแพงเนี่ยเราก็ซื้อมาต้นเดียวแล้วก็มาขยายพันธุ์เพิ่ม ถามว่าตอนแรกขยายพันธุ์เป็นไหม บอกเลยนะครับไม่เป็นนะครับเอามาลองดู แต่ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้พันธุ์เดี๋ยวนะอันนี้ค้างต้นนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ หงเปาสือนะครับนี่พันธุ์นี้บอกเลยว่าแฮปปี้มาก ซื้อมาต้นละประมาณ80 บาท ก็เลยซื้อมา3ต้นนะครับแล้วมา ทดลองปลูกก่อน1 ปีพอ รสชาติเขาผ่านเนี่ยคือลูกค้านี่ชอบมากนะครับ รสชาติผ่านเนี่ยผมก็ขยายพันธุ์เพิ่ม นี่ครับนี่ ตอนนี้ก็ทำสาวไปเรียบร้อยนะครับสาเหตุก็คือ ทรงพุ่มเขาสูงเกินนะครับ ส่วน ไม้ที่ปักไว้เงี้ยคือ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคลิปหลังนะครับ ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวน่าจะ สิ้นปีนี้นะครับว่าจะขยายไปที่ สวนที่ซื้อใหม่นะครับ มาดูโซนนี้นะครับนี่ ต้นนี้ก็เป็น มะยงชิดนะครับ <coughs> กำลังออกลูกนะครับ เนี่ยครับอย่างเวลาเราปลูกไว้ ทดลองอย่างละต้นสองต้นเราจะรู้เลยนะครับว่า มันสามารถ ไปต่อได้ไหม เช่นไอ้มะยงชิดเนี่ย ดูนะครับตอนนั้น มันออกช่อประมาณนี้นะครับนี่ ที่สวนออกช่อประมาณนี้ แต่พอผมผ่านไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ปรากฏว่า ข้างทางเขามีขายเรียบร้อยนะครับนี่ ลองนึกเอานะครับว่าถ้าเราปลูกอย่างเงี้ย กว่ามันจะโตนะครับเขานี่โอ้โหเขานี่ ไปไหนตอนไหนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ไปต่อนะครับแต่ว่าก็เอาไว้กินในครอบครัวนะครับ ส่วนโซนนี้นี่โซนนี้เป็นการขยายพันธุ์เพิ่มนะครับจากฝั่งโน้นนะครับนี่ครับ ที่ผมบอกว่าซื้อมาแค่ ต้นสองต้นแล้วเรามาขยายพันธุ์เองนะครับมันจะประหยัด เงินในกระเป๋าเรามากเลยนะครับ บางคนบอกว่าขยายพันธุ์ไม่เป็น คือมันก็ไม่ยากนะครับ <laughs> มันก็ไม่ง่ายก็ไม่ยากนะครับ นี่อันนี้ก็ขี้นกนะครับเดี๋ยวผมจะมา เสียบยอดทีหลัง การเสียบยอด ในต้นเนี่ย กับในถุงเนี่ยในถุงนี่จะง่ายนะครับในถุงง่ายกว่าเยอะ ข้อดีของการทำสวนแบบนี้นะครับก็คือเราสามารถ คัดสายพันธุ์ได้นะครับว่าพันธุ์ไหนที่มันผ่านมันสามารถไปต่อได้นะครับ แล้วก็มัน ประหยัดนะครับการขยายนี้เราเอามาขยายพันธุ์เองเนี่ย มันก็จะประหยัดนะครับ เช่นคิดง่ายๆนะครับอย่างต้น หงเปาสือเนี่ย ปกติเขาขายกันประมาณ น่าจะถ้าเป็นกิ่งทาบนะครับหรือเปลี่ยนยอดเนี่ยต้นหนึ่งประมาณช่วงราคานี้นะครับประมาณ150 บาทเนาะ แล้วเราลองมาคิดดูว่าสมมติเราขยายสัก100กิ่ง100กิ่งก็คูณ150เป็นเงินเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหม เราจะประหยัดเงินไปเยอะนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ มันใช้เวลานานนะครับอย่างน้อยก็ปีหนึ่ง เราถึงจะรู้ว่ารสชาติเขาอร่อยไหมอะไรเงี้ยสามารถไปต่อได้ไหมอย่างเงี้ย ส่วนถ้าใครไม่อยากปลูกนะครับไม่อยากปลูกแบบทดลองก่อนก็ ใช้วิธีแบบยังไงอะ แบบไปซื้อมากินก็ได้นะครับอย่างพันธุ์นี้ครับพันธุ์เดี๋ยวนะ อย่างพันธุ์หงเปาสือเนี่ย เราไปซื้อมาสัก3เจ้าเนาะ3ที่ที่ละกิโล ก็เป็น3โลแล้วก็มาทดลองชิมดูนะครับสมมติว่า3โลเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมันชิมแล้วมันอร่อยจริงๆก็ ซื้อพันธุ์มาปลูกเลยครับ อันนี้แค่1สายพันธุ์นะครับคือ <laughs> มันมีเยอะมากนะครับเรื่องสายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนครับ <laughs> นี่ ต้นทุเรียนก็มีกับเขาต้น2ต้น โอเคนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการทำสวนของผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมขอบคุณครับ